สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กันกับเกม Auto Chess ฮะ จบคลิปไปเราได้มาเป็น Druid ขั้นหนึ่งนะฮะมีเป็น Flame Wizard ผมเก็บมาเอาเป็นมนุษย์นะฮะ และได้ The Sword มาตัวหนึ่งครับ รอมนุษย์อีกหนึ่งนะฮะอ่า item ครับก็จะมีแค่เสื้อนะฮะ ที่จะหยิบมาใช้ต้นเกมครับที่เหลือยังข้ามๆไปก่อน เดี๋ยวรอดูว่าจะออกมาเป็นทีมอะไร อ่ะให้แนวหน้าไปครับ รอบนี้กลาเซียยังไม่ได้เปิดนะครับ แต่มี Frost Knight สองดาว ตัวแนวหน้าก็ประมาณ Anti-Mage ครับ burn mana skill ไม่ออกเลยฮะ แพ้ไป Wisper Seer ฮะสองดาวครับ จากภาษาอังกฤษนะใช้แค่ สองตัวฮะแล้วก็มี
One hundred push-ups, one hundred sit-ups, one hundred squats, and a ten kilometer run every day.
Beast เปิดมาได้ขั้นหนึ่งนะครับ ที่เหลือไม่มีตังค์ เคปแคนครับขั้นหนึ่งนะฮะ ใส่มา สาม ตัวแล้วก็เหมือนจะไปทางกรอบบินด้วยเหมือนกัน รอบนี้ผมมี Wisper Seer สองดาวครับ ก็จะขาดแค่ mana นิดหน่อยได้ The Sword ครับช่วยสร้างให้ summon ลูกออกมาครับ ช่วยโจมตีฮะชนะไป
Inventing again and again. Oh!
มาแล้วครับ มนุษย์คนที่สาม Werewolf วันนี้
Wolves in wolf's clothing.
มนุษย์ ไปเปิดกับทาง
Who would have guessed?
Beast ก็ได้เหมือนกันนะครับ ปกติเราจะไปทาง Knight นะ มันจะได้ยืนได้นานกว่านี้ครับ แต่ไปทาง Beast ก็ต้องรอ Druid ฮะ ให้มันขึ้นสองดาวจะได้แทงได้นานกว่านี้ฮะ เดี๋ยวเอาเสื้อเกราะให้ไปแล้วก็ตัวสี่บาท Soul Reaper มา ดึงมาไว้ก่อนครับ แค่ชนะไม่ได้นะครับ ต้องให้ตัวมนุษย์ในสนามเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งตัวฮะ ไม่ตายถึงจะได้ใบ เอ็กซ์ พี นะครับ อ่ะ รอบนี้ครับแพนด้าบานหนึ่งฮะ กลาเซียเปิดมาขั้นหนึ่งฮะ ด้านหลัง sniper Werewolf เรายังไม่ตายอ่ะรอบนี้ได้มาหนึ่งใบครับ
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
โอเคไม่มีตัวอะไรน่าสนใจแล้วก็เก็บตังค์ไม่ได้ด้วยครับ เก็บตัวสี่บาทไว้ <laughs> มากันที่รอบที่เจ็ดฮะ Hunter ขั้นหนึ่งครับ Evil Knight ด้านหน้าแล้วก็มีเป็น Berserker ด้วยนะฮะ โอ้โห Werewolf ผมแตกไปแล้ว ก็ลุ้นแนวหลังนะครับ Flame Wizard ต้องรอดไม่ก็ The Sword ก็ได้นะฮะ มีลูกๆออกมาช่วยแทงฮะ ช่วยโจมตีครับ Flame Wizard ได้ skill ฟรีอยู่ อุ้ยโดน stun ไปหน่อย ไม่ตายครับ เลือดครึ่งหลอดฮะ ได้ skill อยู่สักทีหนึ่งครับ เรียบร้อยฮะ ชนะไปได้มาหนึ่งใบ
Inventing again and again. Oh!
โอ้สามบาทมาเต็มเลยอ่ะสามบาททั้งนั้นเอ่อเดี๋ยวเราเก็บเอ่อตัว Wizard ไว้นะครับ เผื่อว่าจะไปเปิดสักขั้นใส่มนุษย์แค่ห้าตัวก็ได้ ขอชนะรอบนี้หน่อย จะเอาตังค์นะครับ จะได้ดึงตัว Wizard ไปหนึ่งตัวฮะ ดองไว้ก่อนรอบนี้ฮะ มีการเฮอเรานะครับ Wizard คล้ายๆรูบิกฮะ ขโมย skill ซึ่งก็ไปขโมย skill summon ครับ โอเคเลย ได้ summon มาเป็นตัวหนึ่งดาวครับ ชนะไปฮะ
<laughs>
Ladies and gentlemen, my personal showtime.
I'm gonna put an explosive constant here.
รอบนี้มีทัชแชมเปี้ยนมาอีกหนึ่งตัว และก็พอดีครับเดี๋ยวรอบนี้ไปที่เลเวลหกเลยนะฮะเก็บตังค์ได้สิบบาทพอดีเจอกอบบินครับเปิดมาขั้นหนึ่งฮะรอบนี้ผมเอาตัวสี่บาทลงไปเป็น Soul Reaper ฮะได้ heal มาหน่อย damage ไม่ค่อยมีฮะเน้นลูกไปครับเน้นยืนไปอ่ะชนะไปได้ลูกมาอีกชุดหนึ่งด้วยครับทำ damage เพิ่มเติมไป
Success equals labor plus correct way
สองดาวฮะ Soul Devourer เอ่อมีมนุษย์อาเกลไนท์ฮะสองดาวเหรออ่าผมยังไม่ขึ้นแล้วกันผมขอเก็บตังค์ครับคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ลงนะฮะเพราะลงไปก็คือมันก็ยังทำมนุษย์ห้าก็ยังไม่ได้เนาะก็เก็บตังค์ดีกว่า
plus Z. Inventing it again and again. Oh!
โอ้โห wizard อีกแล้วฮะ Grand Herald ครับวันนี้มาแบบรัวๆเลยฮะผสาน wizard จริงๆไม่ต้องรีบเปิดก็ได้ครับเพราะแต่ตัวนี้คือแทงไม่ได้เลยนอกจากว่าเราจะเอานากามา Naga Siren พอแทงได้หน่อยส่วน item ครับแม่ทำเป็นชิ้นไม่ได้เลยนะครับมีแต่ชิ้นที่แบบว่าไม่ได้ใช้ทุกตัวนะครับตอนนี้ผมมีสองทางเลือกอะก็คือไม่ไปทางเวทก็ไปทางแบบ summon นะครับให้กับ Wisper Seer มา summon ลูกให้แบบว่าเก่งขึ้นนะฮะก็จะมีลูกเนี้ยฮะ Blood Echo ที่เพิ่มเลือดเพิ่ม damage ให้กับตัว summon นะครับส่วนผสมก็จะใช้สร้อยคอกับผ้าคลุมอะก็ทำไม่ได้เหมือนกัน ส่วนทางเวทตอนนี้ยังไม่มีตัวแบกเลยฮะ Flame Wizard ไม่สองดาวมันน่าเล่นทาง summon มากกว่าแล้วก็ไปทาง Beast นะฮะซึ่งตอนนี้มีสามแล้วก็ทำให้ทั้งทีมเนี่ยได้ตีแรงขึ้นครับรอบนี้ฮะเจอ Morphling ฮะสองดาวเข้ามา Water Spirit ปะมาล้วงฮะแตกไปเลยครับไม่ได้ใบ เอ็กซ์ พี อ่ะเก็บตังค์ครับ โอเคฮะสองดาวเขาสักทียูนิคอร์นครับแล้วก็ Werewolf อีกหนึ่งตัว
High five! Strangler vines and deadly nightshade.
จะเห็นว่าทีมผมเนี่ยตอนนี้ไม่มีตัวแบกเลย <laughs> ไม่มีตัวอะไรที่แบบว่า damage แบกแบกได้เลยนะครับมีแต่พวก support กับ summon นะครับซึ่งต้องใช้ item มาช่วยเสริมฮะส่วน Flame Wizard เนี่ยมันก็หนึ่งดาวไม่สองสักทีหาตัวแบกยากเหลือเกินฮะตอนนี้ทนทนไปก่อนนะครับและดูเหมือนว่ารอบนี้จะพอได้อยู่ฮะลูกลูกแบบสองดาวมาชนะไปครับได้ใบ เอ็กซ์ พี มาหนึ่งใบ
My friend will never leave nor die.
โอเคฮะเดี๋ยวไป Beast ก็ได้
For the one punch, that's all it takes.
ตัวมาแต่แบบ Beast Beast ทั้งนั้น เลยนะครับอ่ะเคลียร์เคลียร์มีตังอ่ะสามสิบแปดเหรอดึงตัวสี่บาทมาเก็บไว้ฮะก็คือดูดูแล้วอาจจะได้ไปทาง summon มากกว่าเวทนะครับเพราะว่าตัวห้าบาทก็จะมีตัว
Thunderbolt not very effective. Try Static Storm.
summon golem ส่วน item ที่น่าทำฮะก็จะเป็น Voodoo Staff นะได้ใช้ทั้งของเวทของพวก summon ครับได้ใช้กันหมดเลยเอามาเร่ง mana ด้วยเอามา hex ด้วย สามารถทำได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนขอความชัวร์นิดนึงว่าจะได้เล่นอะไรนะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับกลอมบินฮะอันนี้ได้สองดาวมาแล้วนะครับสี่ตัวเลยฮะอ่ะ summon ลูกมาช่วยโจมตีไปยื้อๆตัวแนวหลังครับแนวหน้าของเราก็ดูเหมือนจะแตกหมดแล้วฮะลุ้นแค่ลูกอย่างเดียวครับถ้าลูกแบบทำ damage ได้ดีมันก็ผ่านไปได้ฮะอ่ะตอนนี้เหลือ Timbersaw ป่ะเลือดไม่ลดเลยนะครับเรียบร้อยฮะ skill เข้าก็ไม่ตาย
Who do
I'll exorcise every last demon.
อ่าสี่แล้วครับ Poisonous Worm อันนี้ก็จะเป็นอ่า Beast ตัวที่สี่แล้วก็ Tusk Champion เราเคยหยิบมาแบกอยู่นะฮะแต่วัน
One punch, that's all.
Pride is more toxic than venom.
นี้คือไปเลเวลหกแล้วคงจะไม่สุ่มหาสามดาวแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเอา Tusk Champion ลงไปดีกว่าฮะมีสองดาวเพิ่มมาหน่อย โอ้มนุษย์สี่บาทมาแล้วอ่ะ Pirate Captain นะครับ Glacier เปิดมาขั้นที่สองฮะแล้วก็มี Werewolf สองดาวโอ้โหเอาอะไรไปสู้ครับเนี่ย damage เราไม่พอฮะเขายืนได้ damage ดีก็แพ้ไปฮะอย่างงี้ โอเคครับไม่มีตัวอะไรเพิ่มเติมฮะเก็บเงินตอนนี้ได้ห้าสิบแล้วฮะก็เดี๋ยวลงเวลรัวๆหาตัวแพงมาได้เหมือนเดิม
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
ไอเทมครับค่อยว่ากันฮะมี Berserker Berserker ไม่เป็นไรนะครับรอบนี้ไปที่เวลนี่ดีกว่าเวลเจ็ดดีกว่านะครับใช้หนังสือสองเล่ม หนังสือน่าจะเหลือๆนะถ้าเราไปหกมนุษย์นะครับเคยไปที่เวลสิบสองก็คือมันเหลือหนังสือแน่นอนรอบนี้ไปที่สี่ Beast ดูลูกออกมาจะได้แบบตีแรงขึ้นนะครับมี Beast ช่วย buff damage ได้ฮะส่วน item ฮะเมื่อกี้ได้มาเป็น Magic Spear เอามาทำลด cooldown ได้เลยอ่าผ้าคลุมมาแล้วนะครับสามารถทำ item ที่แบบให้ลูกเก่งขึ้นได้แล้วฮะแล้วก็จะมีเป็น Magic Spear เอามาทำเป็นลด cooldown ก็ combo กันได้อยู่นะเน้นๆแบบ summon ลูกนะฮะเท่ากับว่าวันนี้เราจะเล่น Beast ให้ full ให้ลูกมันแบบว่าเก่งขึ้นนะครับแล้วก็ลด cooldown มี item ให้ลูกตีแรงเลือดเยอะนะครับเดี๋ยวดูว่าตัวแบกจะเป็นอะไรฮะแต่เริ่มต้นอาจจะเนี่ยฮะ Wisper Seer เพราะว่าสองดาวแล้ว
Success equals labor plus correct way
อ่ะมาอีกตัวฮะ รอขึ้นสามดาวนะครับแต่
plus Z.
The Source เราก็คือยังไม่สองดาวเลยนะอ่าผมอาจจะต้อง ขาย Tusk Champion ทิ้งไปเพื่อช่องเก็บของนะครับเพื่อช่องเก็บตัวยังไงก็ไม่สามดาวนะวันนี้
I'm a magic user, not a magic fountain.
Life.
อ่ะเดี๋ยวขอเช็ค item นิดหนึ่งนะครับก็จะมีบัตร Echo ฮะในช่องนี้เลือกมา Magic Spear จะหายไปแต่ Magic Spear มีช่องนี้นะฮะโอเค ก็จะได้ item แบบสองชิ้นมาเลยค่อยว่ากันในรอบต่อไปครับโอ้โหรอบนี้เละเทะเลยสองดาวเขาเยอะครับ Werewolf ครับขึ้นมาเป็นสองดาวครับ Flame Wizard ตัวที่สองนะครับ
Your everyday girl with magic powers. <laughs> That's me.
ถ้าเราปั้น Werewolf นี่ก็ได้เหมือนกันนะฮะ Werewolf มาเป็นลด cooldown refresh ก็คือเรียกหมาได้เยอะขึ้นอ่ะ <laughs> เคยเล่นใน Dota Underlord นะครับ มันก็คือสายรี cooldown เน้นๆลูกอ่ะ ลูกมันก็ตีแรงนะครับ ใช้ได้อยู่ ไปเน้นทาง Werewolf สามดาวก็ได้ฮะ แต่วันนี้ก็มีคนเล่นครับ อาจจะสุ่มเจอยากหน่อยและในรอบนี้ก็โอ้โห สองดาวเต็มไปหมดครับ เอาอะไรไปสู้เนี่ย Wisper Seer ฮะสองดาวสองตัวเรียบร้อยครับ ถ้าเจอ Druid ครบสี่นี่ก็สามดาวได้เลยนะฮะ Storm Shaman ครับ อันนี้เก็บไว้ทำเชื่อมกับตัว Legend ฮะห้าบาทที่เป็น Cape Clan อ่ะ รอบนี้เดี๋ยวใส่ Doom ไปฮะ จะได้มีเป็นแนวหน้าเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ได้ Warrior มาด้วย ทำดีไม่ทำดี ใจหนึ่งก็เก็บไว้รอดูตัวแพง แต่อีกใจหนึ่งก็คงจะต้องไปนี่แล้วแหละ summon แล้วแหละ คือมันไม่มีทางอื่นแล้ว ในทีมมันจะมีแต่ประมาณนี้นะฮะ เปิดมาบีสี่แล้วนะครับ รอบนี้ฮะ Hunter ครับ เราได้ Warrior มาขั้นหนึ่งฮะ Werewolf เลยถึกขึ้นมาหน่อยครับ ไอเทมตอนนี้ก็ไปอยู่ที่ Werewolf ซะเยอะเลย แต่เป็นแค่ไอเทมแบบชิ้นเล็กๆนะครับ ยังไม่ได้ผสม ผมยังไม่ชัวร์ว่าจะเล่นอะไรครับ วันนี้แบบโลเลจัดเลย ไม่ได้สร้างสักทีไอเทม
Success equals labor plus correct way
อ่า Argel Knight ฮะ
plus Z.
Werewolf แล้วก็ Thug Champion นะครับ อันนี้คงจะไม่ได้ดึง Thug Champion ละ ที่มันเต็มนะครับ แต่อยากได้ Argel Knight อ่ะ Argel Knight ลงไปแทน Flame Wizard แล้วกันครับ Flame Wizard เราไม่ต้องเอ่อเล่นก็ได้นะครับ อาจจะเล่นแค่สามมนุษย์พอที่มันเริ่มไม่พอแล้วนะครับ อยู่แค่เวลสิบเอ็ดแล้วกันครับวันนี้ แต่สิบเอ็ดก็เยอะแล้วนะ
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
อ่ะ ไอเทมครับ เต็มไปหมดฮะยังไม่ได้สร้างเลย แล้วก็ดูและมันไม่ได้เป็นไอเทมที่บอกว่าสายตีเลยนะฮะ คงจะต้องไปสาย summon จริงๆแหละ ส่วนไอเทมเล็กๆที่โผล่มานี่ก็จะเป็นเนี่ยทางเวททางเร่ง mana นะครับ ก็คงจะเป็นทางเลือกเดียวนะครับที่ไปได้คือ summon ไม่ต้องเน้นเวทแรงนะครับ เน้นแบบลด cooldown summon ลูกเก่งประมาณนี้ฮะวีวูดูสตาฟมาปั่นป่วนนิดหน่อยฮะ อ่ะเดี๋ยวต้องจัดแล้ว รอนานกว่านี้ก็คือแตกรัวๆ ไม่ได้สร้างเป็นชิ้นเป็นอันสักทีฮะ รอบที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วครับ <laughs> รอบนี้เป็นอ่าเวทนะครับ มนุษย์ Dragon Knight มาแล้วฮะ The Sword สองดาว Flame Wizard สองดาวเอาเวน Knight สองดาวครับ Magi ก็มี และ Doom ไป Doom ได้สวยครับ ไปโดน Flame Wizard ฮะ skill ไม่ออกเลยนะครับ damage เลยไม่มีฮะอ่ะชนะไปเลย
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
เอาเว้น Knight มาครับ Fire Spirit ครับไม่เป็นไรผมมาทางนี้ดีกว่านะฮะอ่ะ item ครับเริ่มจากลด cooldown ก่อนนะครับแล้วก็มาเป็น Blood Echo ฮะให้ลูกเก่งขึ้นครับและต่อด้วย Voodoo Staff นะครับก็จะครบสามชิ้นพอดีฮะ item ตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้ส่วนแนวหน้าของเรามีเสื้อตัวหนึ่งมีเด้งเลือดนิดหน่อยนะครับผสมต่อตอนนี้ที่น่าสนใจก็น่าจะเป็น item เด้ง mana นะครับ Sun Chaser Drum ครับก็ต้องใช้ mana crystal สองอันเลยซึ่งก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับเกิดมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้ฮะรอบนี้เจอกับ Hunter ครับอ่ะดูมาโดนตัวที่โดดมาล้วงฮะและลูกออกมาตอนนี้ก็คือจะเลือดเยอะมากขึ้นนะตีแรงมากขึ้นได้ลด cooldown ด้วยฮะ skill ได้บ่อยเน้นๆจำนวนเน้นๆ summon ลูกไปครับรอสามดาวฮะ Wisper Seer อาจจะมาช่วยแบกได้นะครับตอนนี้สองดาวอยู่ยังไม่แบบจี๊ดจ๊าดมากมายกับรอ Beast ไปให้ full นะครับลูกจะเก่งมากขึ้นเลยอ่ะเรียบร้อยครับเก็บแนวหน้าไปได้ไปถึงแนวหลังได้แล้วแต่ตัว Wisper Seer ของเราก็แตกไปเหมือนกันครับลูกออกมาได้ยังไม่เท่าไหร่เลยนะฮะโอ้โห Hunter อย่างโหดเลยแพ้ไปฮะ อ่า The Source สองดาวครับ Soul Reaper อีกตัว Doom มาอีกหนึ่งตัวนะฮะ จริงๆ item เร่ง heal ก็ดีนะครับได้ heal มากขึ้นก็ให้ตัวยูนิคอร์นครับที่ได้แบบว่า heal เพื่อนได้เยอะๆได้ heal ครับรอบนี้โดนวางพื้นใบ skill ออกช้าเลยฮะและตัว heal ของเราแตกไปครับเรียบร้อยเลยครับแพ้ทางสายใบและลูกตอนนี้ก็ยังไม่โหดครับ อ่ายูนิคอร์นสองดาวสองตัวฮะถ้ามาครบ Druid สี่ตัวนี่คือสามดาวได้แล้วนะฮะแล้ว Druid ตัวที่สามครับ Wormwood Sage ครับอ่านยากจริงๆ อ่ะไปฮะเลเวลเก้าไปเลยลงไปลงไปช่วยแทงครับเดี๋ยวเก็บตังค์เอ่อสี่สิบสี่บาทนะก็เดี๋ยวไปเวลสิบนะครับส่วนหนังสือ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเรายังมีไม่ถึงสิบสองนะฮะขาดอีกสามก็เดี๋ยวต้องเก็บสะสมให้ถึงสิบสองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขายมนุษย์ทิ้ง จะทำเร่งฮิวดีหรือจะทำสร้อยดีสร้อยนี่จริงๆก็สำคัญนะฮะเดี๋ยวรอดูว่ามีผ้าคลุมไหมเพราะยังไงเป็นของที่ carry จะต้องมีอยู่แล้วนะครับกันสถานะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับ Hunter นะครับแต่ไหวอยู่ฮะฮิวค่อนข้างดีแล้วก็จะมีเป็นแนวหน้าเพิ่มขึ้นมา
Inventing again and again. Oh!
Poisonous Worm ครับยูนิคอร์นน่าจะเพียงพอแล้วมั้งไปเลเวลสิบกันเลย แล้วก็หนังสือตอนนี้มีสิบเล่มนะครับ
I'm gonna put an explosive constant here.
อ่ะมาแล้วตัวห้าบาทถ้า Soul Blade เดี๋ยวดึงมาไว้ก่อนครับ ไอเทมตีก็พอจะมีบ้างขาย Doom ไปแล้วกันครับไปเล่นห้าบาทดีกว่าแล้วเดี๋ยวรอมนุษย์อ่าเอาใบ เอ็กซ์ พี ให้ครบเมื่อไหร่เราก็จะขายมนุษย์ทิ้งฮะ
The souls of the dead all belong to my lord.
มี Venomancer นะครับ Alchemist นั่นเองฮะก็มาเปิด
I wonder if my assistant would like being a suit of armor.
ผสาน Warlock หรือว่าเราจะ ไปต่อทางไอเทมที่เป็นผสานคีระก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าน่าสนใจดีน่าสนใจดีให้ตัวห้าบาทนะครับไป เอาผมหน้ามาเช็คไอเทมก่อนวะเออไอเทมอ่ามันขึ้น tier มาแล้วนะครับอาจจะเป็นระดับนี้แหละแล้วก็โอ้โหไม่มีแบบที่เราเล่นเลยสายตีจริงๆก็ไม่เน้นฮะเดี๋ยวอาจจะได้สุ่มใหม่นะครับ random กันหน่อยเผื่อว่าจะได้เจอลบล้าง cooldown reset cooldown หรือว่าจะไปเน้นทาง summon ก็ดีนะครับให้ลูกแบบเก่งขึ้นมากกว่าเดิมรอบนี้ครับเจอกับ Hunter ฮะ Hunter เริ่มจะเก็บไม่ไหวแล้วฮะลูกมันเยอะมากเลยตอนนี้ก็ summon มารัวๆโอ้โหและคือ damage จากสาย summon เนี่ยมันเยอะมากๆนะยิ่งลูกเยอะยิ่งแรงนะครับอืม ยี่สิบสองเลยแตกไปเลย
Success equals labor plus correct way plus Z.
โอเคฮะเราไอ้นี่แหละเรียบร้อยนะครับเวลสิบเอ็ดได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมนุษย์เราจะขายทิ้งก็น่าจะเป็นอาร์เกลไนท์ฮะที่เอาออกไปฮะ The Sword เนี่ยเราเอามาเล่งมานะนะครับอ่ะรอบนี้มีเป็นลุงมาครับเดี๋ยวลองลุงไปเล่นขำๆ
A true mage never holds a sword.
สักรอบหนึ่งฮะ ไปเวลสิบเอ็ดกันดีกว่า น่าจะได้เวลาสุ่มครับมีเงินสิบแปดบาทหาตัวห้าบาทมาเล่นสักหน่อยครับ
May the tune of Spirit Rhino protect our warrior.
Brother Nature, here to fight!
อ่ะ Venomancer น่าเล่นอยู่ฮะถ้าเปิด Warlock ขั้นสองอยู่ที่จริงผมเปิดได้นะครับเพราะว่ามันจะมีตัวห้าบาทที่เป็นภาษา Warlock อยู่นะครับแล้วก็ summon golem ออกมาถ้าเป็นใน Dota ก็คือตัว Warlock นั่นเองนะครับวันนี้เป็นตัว Legend ฮะออกมาอยู่รออยู่เหมือนกันครับไอเทมนี้ก็คือสร้างมาให้เลยนะฮะจะได้แบบว่ารี cooldown summon ลูกออกมาลูกแบบเก่งๆอะไรอย่างนี้อ่ะรอบนี้ครับเจอ Storm Shaman ครับวางพื้นใบเข้ามาคือแบบ skill ไม่ออกแล้วก็แตกพ่ายเลยฮะแพ้ทางสายใบ สี่ทีมสุดท้ายแล้วครับ Soul Reaper ฮะขึ้นมาเป็นสองดาวนะครับ Dragon Knight Dragon Knight มาช่วยแท้งเหรอเมื่อกี้ลุงแบบไม่ได้ยิงเลยมั้งตายก่อนนะครับหนึ่งดาว
My dragon needs to take a breath.
โอ้โหแล้วตัวออกมาไม่สวยเลย อ่ะสุ่มไอเทมครับออกมาเป็นอะไรเอ่ยโอเคเลยครับได้ reset cooldown หรือไม่ก็ให้ลูกเก่งขึ้นนะฮะเดี๋ยวเป็น reset cooldown ก่อนดีกว่าอันนี้สำคัญมากกว่า อ่ะฝากไว้ก่อนครับรอตัวห้าบาทมานะฮะก็จะเหลือ Staff นะครับ Monkey King อันเล็กไปต่อที่อะไรดีวะเนี่ย คิดไม่ออกไปทางไหนดี จะไปสายตีตัวตีก็คือยังไม่เก่ง เออค่อยว่ากันฮะรอบนี้ครับ reset cooldown มาลูกแบบเยอะมากขึ้นนะโอ้รอบนี้ลุงได้ยิงนะครับได้ damage เพิ่มขึ้นมาและก็ลูกออกมาเต็มสนามครับเจ็ดสิบแปดแต้มครับเดี๋ยวรอดูว่าจะโดนไปเท่าไหร่ อืมยี่สิบสอง ครับ
I'm gonna put an explosive constant here.
ไม่เลวไม่เลว Phantom Queen ครับ Queen of Pain เอามาแทนลุงได้ฮะ ลุงตอนนี้ก็คือมันก็ไม่ได้สองดาวก็ไม่ได้แรงมากมาย
Let's role play.
Poisonous Worm ครับขึ้นสองดาวฮะเพิ่งจะขึ้นแล้วก็ Storm Shaman มี
Feel the corrosion and waste away.
Secret Lancer ด้วยนะฮะ ก็คือ Huskar อ่ะเดี๋ยวเอาตัวสองดาวไปเล่นก่อน ไปแทน Venomancer แล้วกันครับ คิดว่าเดี๋ยวไม่เล่นแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นตัว ห้า บาทฮะตอนนี้ตัว ห้า บาทมาเต็มเลยนะครับ อืมอืม Nightmare Nightmare จริงๆมาเปิดผสานได้ฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะไปโดดเด่นทาง Beast แล้วก็ summon นะฮะ ที่เหลือก็แปะแปะตัว ห้า บาท สี่ บาท สอง ดาวอะไรงี้ก็ได้ฮะ รอบนี้เจอกับ Knight ครับ เต็มสนาม รอดูอีกตัวหนึ่งอ่ะ มันจะเป็น สาม ดาวแล้วครับ
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
Red Fox Swordman นะครับ มาเป็นผสาน Beast อีกตัวหนึ่ง
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
โอเคครับ ไอ เทมเพิ่มเติมมาแล้วก็เรียบร้อยฮะ Beast full เรียบร้อย อ่า ดูอิดขึ้นมาเป็น สาม ดาวขึ้น มา สองตัวเลย
Strangler vines and deadly nightshade.
โอเคครับ หน้าหนา ขึ้นนะฮะแล้วก็จะมีลูกที่แบบว่าเก่งมากขึ้นนะครับ
Aren't they just the cutest?
เดี๋ยวรอบนี้เราไปหก Beast เลยแล้วกันครับ มนุษย์นี่คงจะไม่ได้ใช้แล้วแหละ ถึงเวลาครับ ถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว มี Assassin ครับ น่าสนใจที่จะเปิดได้สักขั้นหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวรอ Queen สองดาวอาจจะเปิดให้หรือว่าไม่เปิดก็ได้นะครับ อ่ะ ไอเทมครับ ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง อืมก็ทำเป็นเกราะกระดูกได้อะขอสุ่มใหม่แล้วกันนะ <laughs> อยากได้ Blood Echo ขั้นอัปเกรดนะฮะ แล้วก็ได้มา Voodoo Staff ขั้นอัปเกรดครับ ไม่เลวเลยฮะ จัดไปครับ Hex ได้นานขึ้นนะที่เหลือ ผมทำไอเทมเจาะเกราะแล้วกันฮะ ว่าจะให้ Queen ไป เอาไปล้วงครับ อาจจะเปิด Assassin ให้ขั้นหนึ่งนะ เดี๋ยวรอดูว่ามีตัวมาไหม รอบนี้ครับเจอกับเคปแทนนะฮะ แล้วก็จะมีเป็นตัว สี่ บาท ห้า บาทมา เขาวางคืนใบวางมาได้ก่อนครับ เราก็วางคืนไปฮะ อ่ะ skill ไม่ออกเหมือนกัน แต่ลูกเราบานเบอร์ครับ กี่แต้ม ดูกันกี่แต้ม โคตรเยอะตัว สาม ดาวด้วยอ่ะ
Success equals labor
ยี่สิบเก้าอ่ะ แทบตาย
plus correct way plus zeal.
Strength Eight ครับ เก็บมาเก็บมาเอาไว้ใส่ให้ตัว
I am the Eggman.
ห้า บาทนะครับ จริงๆวันนี้มีลิงครับเป็นตัว legend นะครับ ก็ยังไม่โผล่มาเหมือนกัน ไอเทมครับ เดี๋ยวเราไปกันที่แท้งกันบ้างฮะ Steel Plate Mail ก็เป็นยูนิคอร์นครับของเรา สาม ดาวแล้วเนาะยืนได้นานๆหน่อย แล้วก็ลดเกราะด้วยนะครับ ให้กับศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง ส่วน Pulse Staff ก็น่าสนใจนะเรามีลด cooldown อยู่นะครับทำให้ skill ได้บ่อย ก็จะได้มี damage เพิ่มขึ้นมานะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับ Glacier ฮะและลิงอยู่ฝั่งนู้นครับ มาเปิดเป็น Monk ฮะอ่ะวางพื้นใบมา skill ไม่ออกเรียบร้อยเลย โดนกี่แต้มก่อน ลูกเยอะลูกเยอะ ยี่สิบแปด ครับ
I'm gonna put an explosive constant here.
โอเคฮะได้เรื่องอยู่ ลูกเยอะลูกเยอะเฮลิคอปเตอร์ครับ ดองมาอ้าวแตกไปหนึ่งทีมครับ
You can be my wingman anytime.
โอ้โหลุงมาเต็มเลยลุงเราไม่เล่นแล้ว <laughs> ผมจะไปห้าบาทแล้วลุง
Pride is more toxic than venom.
ห้าบาทมาอีกตัวฮะ โอ้แต่ห้าบาทตัวลิงไม่มาเลยวะอยากได้ลิงห้าบาทครับไม่ก็ Warlock ก็ได้ฮะอ่ะ
My sword is always at your service.
item ครับมีค้อนตีกระจายฮะมี Mentoring Wand นะครับ skill แล้วจะได้ใบเนาะโอเคจัดไปปั่นป่วนไปนะครับ skill ได้บ่อยอยู่แล้วส่วนค้อนตีกระจายครับก็เดี๋ยวไปให้ Red Fox Swordman นะครับอาจจะทำ Assassin ให้ขั้นหนึ่งไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่าเนี่ย Queen ไม่สองสักทีรอบนี้ครับ Warlock เคฟแคนครับวางพื้นใบไป skill ไม่ออกครับใบกันยกทีมครับและไปล้วงกันสบายฮะลูกออกมาเต็มเลยครับอย่างนี้ชนะไปฮะจบแล้วจบแล้วสามแต้มสุดท้ายจบแล้ว
Success equals labor plus correct way
อ่ะ Secret Lancer ครับมาเป็นตัวที่สองครับก็เดี๋ยวเราปิด
plus Z.
job เลยแล้วกันครับรอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายนะยี่สิบสี่แต้ม damage เราค่อนข้างแรงอยู่ว่าลูกเราเยอะ
My heart is bleeding while I hit you.
อ๋อได้ Warrior มาขั้นหนึ่งด้วยดิโอ้โหสวยงามครับอ่ะ ไปครับสองดาวส่วน item ฮะเอาของ
Once I was not alive
Queen ไปนะครับก็จะอยู่ที่
until I conquered my lance.
Red Fox Swordman นะครับกดสลับไปสลับมาบึนไปหมดแล้ว <laughs> อ่ะเอ้าไอ item ชิ้นใหญ่นี่อะไรเนี่ย drop มาจากผู้เล่นแน่เลย Pulse Staff มานะครับแล้วก็อันนี้ลด damage ที่ได้รับนะครับ เอาสามดาวเพิ่มมาอีกตัวฮะไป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 ยี่สิบสี่แต้มจบไม่จบอ่ะลองดูกันครับมาถึงเปิดมาเรือมาก่อนเลยฮะเรือไปลงนู่นครับลูกๆเราหมดเลยฮะแล้วก็วางพื้นใบกันทั้งสองฝั่งนี่เปิดมา Glacier ขั้นที่สองฮะตีเร็วและลิงออกมา stun รัวๆ stun รัวๆเลยไม่ได้ทำอะไรเลยฮะฝั่งซ้ายแต่ฝั่งขวาเราฟรีนะครับเต็มไปหมดฮะเรียบร้อยจบไม่จบจบไม่จบ ยี่สิบหกแต้ม
Success equals labor plus correct way
จบไปที่เรียบร้อยฮะกับ ทีมหก
plus Z.
Beast นะฮะมีเป็น Wisper Seer มาแบกนะครับหรือ Nature Prophet เอง summon ลูกออกมานะฮะเสียดายครับไม่มีลิงมาฮะลิงไปอยู่บ้านคนอื่นหมดเลย <laughs> แล้วก็ผมมอง Warlock ไว้อะว่าจะเอาลงเป็นตัวแบกนะครับมันจะได้ Cave Clan มาขั้นหนึ่งได้ Warlock มาเหมือนกันนะครับผสาน Warlock ซึ่งไม่โผล่อะไรเสียดายนะฮะอ่ะวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฮะสวัสดีครับ
See.